สวัสดีครับน้องๆทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับพี่อีกครั้งหนึ่งครับใน map ของ Anime Last Stand ครับก็ วันนี้ครับเดี๋ยวพี่จะมานะครับสอนน้องๆครับในการที่ทำนะครับ Secret Form หรือว่าร่างนะครับ Passive ลับของ ตัวอย่างริมูรุเองนะครับซึ่งก็บางคนอาจจะกังวลกับการนำธาตุต่างๆไปนะครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะนะครับ พาน้องๆนะครับไปทำนะครับตัวละครนะครับ อย่างริมูรุครับให้เป็นร่าง Secret นะครับซึ่งเป็น passive ลับที่ทุกคนนะครับคงเคยเห็นผ่านตากับหลายๆคลิปหลายๆคนกันแล้วครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาน้องๆนะครับ ไปทำนะครับริมูรุร่างลับโดยที่ไม่ต้องเอาธาตุไปเยอะครับเอาไปแค่อย่างเงี้ยครับ ตามนี้เลยครับรายละเอียดตามนี้เลยน้องๆก็เอาตัวไหนไปก็ได้ครับเอาตัวเงินไปสองตัว นะครับก็จะได้เร็วหน่อยนะครับก็ไปครับน้องๆครับเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไป ทำกันเดี๋ยวเราจะไปลงด่าน Infinite แล้วกันนะครับก็ เดี๋ยวเราไปลงด่านที่มันดูง่ายๆกว้างๆก็ได้ครับว่า ริมูรุร่างเนี้ยมัน เก่งขนาดไหนแล้วก็มีวิธีการทำนะครับวิธีการทำยังไงแล้วก็ง่ายไหมอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ เดี๋ยวเราไปสักด่านของ ตัวนี้แล้วกันครับเนี่ยอ่าตัวนี้เลยแล้วกันเนาะ ด่านธาตุไฟไป นะครับก็ มาครับน้องๆเล่นแบบลงอินนะครับน้องๆนะครับอ่ามาเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปทำกันนะครับก็ ไปดูกันครับน้องๆว่ามีวิธีการนะครับมีวิธีการยังไงกันบ้าง อ่ะมาครับน้องๆครับก็ก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวเรามาอยู่ตรงนี้แล้วกันมันจะได้ดูไกลๆหน่อยแล้วกันเนาะ อ่ะมาครับเดี๋ยวเรามาเล่นกันตรงนี้แล้วกันนะครับ มันจะได้แบบว่าดูกว้างขวางหน่อยนะครับ เอาสักอ่ะเดี๋ยวพี่ขอขยับนิดนึงแล้วกัน นะครับ อ่ะ โอเคครับน้องๆมาเรามาเริ่มเรามาเริ่มกันเลยอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับน้องๆก็วางตัวเงินครับน้องๆวางตัวเงินไป นะครับวางตัวเงินไปเลยครับไม่ต้องไม่ต้องกลัวว่า เราจะฆ่ามอนไม่ทันนะครับเราก็วางตัวเงินไปนะครับ อันเนี้ยนะครับเดี๋ยวจะมาสอนอ่าเป็นร่างของ True Dragon นะครับเป็นฟอร์มของมังกรแล้วกันนะครับก็ เดี๋ยวเราจะเอาตัวอย่างตัวเนี้ยนะครับ กันบ้านไว้ก่อนแล้วกันอ่า นี่อ่ามีหลุดตัวหนึ่ง อ่ะปล่อยไปครับหลุดแค่หนึ่งตัวนะครับก็ อ่ะเดี๋ยวพี่อัพตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวเราอัพเงินให้ตันก่อนเลยนะครับน้องๆเดี๋ยวเราอัพเงินให้ตันก่อน นะครับเดี๋ยวผมขออัพเงินแป๊บหนึ่งน้องๆเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เป็นการสอนการทำร่างลับที่ง่ายๆและเข้าใจง่ายที่สุดละนะครับก็ ยังไงน้องๆลองเอาไปทำดูกันแล้วกันนะครับว่ามันมีวิธีการทำยังไงบ้างนะครับก็อ่ะมา เดี๋ยวผมจะทำแบบง่ายๆให้น้องๆดูเลยนะครับก็ จะได้ไม่งงกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราอ่ะตอนนี้เราฟาร์มตังเสร็จแล้วนะครับก็ น้องๆนะครับวางริมูรุไว้ นะครับ โดยที่น้องๆยังไม่ต้องอัพนะครับน้องๆจะเห็น skill มากมายเลยครับก็คือ form นะครับ form select skill crafting นะครับ ability นะครับ warping soul นะครับ Plutoni นะครับ Plutoni อะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ อ่ะคราวนี้เรามาทำความเข้าใจก่อน นะครับเรานะครับจะทำการนะครับเปลี่ยนฟอร์มของริมูรุให้เป็นร่าง secret นะครับก็คือร่าง dragon นะครับร่างที่ เอาไว้เล่นแบบว่าอ่าแบบลองลองกิจอะไรต่างๆนานานะครับลงแบบยาวๆนะครับเป็นร่างลงอินก็ว่าไปลงทัวร์อะไรประมาณนี้นะครับก็น้องๆให้มาเลือกที่ตรงนี้ครับกดคำว่า form select ครับมันจะมีให้เลือกนะครับระหว่าง True Dragon กับ Seal นะครับ อันเนี้ยโหมดตัวเนี้ยนะครับเป็นโหมดสำหรับเล่นแค่แบบระยะสั้นๆสิบห้า wave ยี่สิบ wave นะครับส่วนตัวเนี้ยจะเป็นโหมดที่เอาไว้ลงอินลงทัวร์อะไรประมาณเนี้ยหรือว่าลงพวกฮาโลวีนของเราก็ใช้ได้นะครับอ่ะคราวนี้เราจะมาเลือกโหมดตัวนี้นะ True Dragon นะครับเลือกโหมดสีม่วง True Dragon นะครับอ่ะพอเรากดตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ น้องๆให้สังเกตว่าให้เรามาดูที่ skill นะครับให้เรามาดูที่ skill crafting ด้วยนะครับมันก็จะโผล่พวก skill crafting อะไรต่างๆมาเพียบเลยน้องๆเห็นไหมครับนี่พวกนี้เพียบเลย เห็นไหมครับเนี่ยเพียบเลยนะครับเอ้ยมันมีอะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ น้องๆก็จะเห็นแบบ skill เพียบเลยเห็นไหม อ่ะคราวนี้เรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเลยที่เราจะเข้าไปที่ร่างลับนะครับเราจำเป็นที่จะต้องทำนะครับให้ตัวของ ริมูรุเองนะครับเนี่ยเป็น True Dragon Form โดยการที่เราจะต้องเนี่ยนะครับ ทำให้ ตัวริมูรุกินตัวละครของเราเนี่ยแล้วมีมีค่าอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับอ่ะคราวนี้เราจะมาใช้ตัวนี้นะครับ อ่านี่ผมจะสอนแบบละเอียดเลยนะครับก็คราวนี้นะครับพอถึงตัวเนี้ย นะครับให้เรานะครับกดตัวครับนี้ครับนี่คือโหมดที่เราเลือกก็คือ True Dragon เรากด True Dragon นะครับแล้วเราก็ กดตัวนี้แล้วเราก็กินเห็นไหมครับ พอเรากดกินเสร็จแล้วนะครับ ตัวหลอดตัวนี้จะเต็มทันทีแล้วคำว่า True Dragon จะหายไปครับน้องๆ อ่าคำว่า True Dragon จะหายไป อ่ะคราวนี้เราจะมาเริ่มแล้วครับ เราก็มาดูที่ skill crafting กันใหม่ อ่ะคราวนี้ skill crafting ของเรามันก็จะโผล่มาเพียบเลย เนี่ยครับ ก็คือก็จะเป็นพวก เนี่ยครับลูซิเฟอร์อย่างเงี้ยครับเฮล่าเนี่ยครับ เนี่ยสกุโยมินะครับเฟย่านะครับโยซากอนอย่างเงี้ยครับ พวกนี้นะครับ โดยนะครับ passive พวกนี้นะครับ ซึ่งเป็นแต่ละร่างเนี่ยนะครับ มันก็จะมีส่วนผสมต่างๆ ซึ่งจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่ฝั่งนี้ก็จะมีไฟอ่านะครับ เนี่ยมีไฟผมเอาอย่างนี้ละกันนะครับถ้าจะอ่านเป็นชื่อนะครับ เดี๋ยวน้องๆจะงง มีไฟ มีน้ำ มีพืช มีแสง มีมืดนะครับอ่านี่ก็มาสู่ไกอาโอดีนนะครับนะครับ เอเฟกอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันครับว่ามันจะมีวิธียังไง อ่ะคราวนี้เราขาดธาตุอะไรบ้าง น้องๆดูนะครับ เราขาดธาตุอะไรบ้างนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ที่เราดูเนี่ยเราขาดพวกธาตุต่างๆ อ่ะคราวนี้ perfect seal เรามีแล้ว เรากด perfect seal ตัวนี้ก่อนนะครับ เรากดครบแล้ว อ่ะเรากดก่อนเห็นไหมมันก็จะขึ้นโล่ตัวนี้มา อ่ะคราวนี้นะครับ น้องๆเราขาดธาตุอะไรใช่ไหมครับ อ่ะวิธีก็คือนะครับ เรามาดู skill crafting ใหม่ เราจะมาเริ่มที่ธาตุไฟก่อนละกันนะครับครับ เพราะว่าถ้าธาตุไหนเราไม่มีนะครับ ที่เราไม่ได้นำมาเราสามารถให้ริมูรุนะครับทำการเสกนะครับทำการแปลสภาพของตัวละครเราให้กลายเป็นธาตุนั้นๆ ที่เราไม่ได้นำมาได้ อ่ะเราจะมาเริ่มที่ธาตุไฟนะครับน้องๆ เราก็กด cancel ไปก่อนนะครับ แล้วก็กดคำว่าเนี่ยนะครับ Reality Warping นะครับ เราก็มาเลือกที่ธาตุไฟ พอเราเลือกธาตุไฟเสร็จ เรามาเลือกที่ตัวละครเราหนึ่งตัวนะครับ กดตัวละครของเราวางนะครับ พอกดวางเสร็จแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้จะกลายเป็นธาตุไฟแล้วนะครับ เราก็นะครับใช้วิธีการกดนะครับ ตัวนี้ปุ๊บนะครับ แล้วเราก็มาเลือกกินนะครับ อันนี้คือเลือกกินมอน อันนี้คือเลือกกินฝั่งเราเอง เราก็กินไปนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ อ่า เห็นไหมครับ พอเรากินเสร็จแล้วนะครับ เราเข้ามาดูที่ skill crafting นะครับ ตัวธาตุไฟของเราเองจะมีเครื่องหมายถูกครบเลย ถูกไหมครับ นี่คือ Fire Magic เสร็จแล้วครับ ตัวนี้ Fire Magic อ่า คราวนี้เรามาดูธาตุน้ำครับ เรามาดูธาตุน้ำนะครับ ธาตุน้ำเรายังไม่ครบถูกไหมฮะ อ่า พอไม่ครบเรามาดู อ่า โอเค ธาตุน้ำยังไม่ครบนะครับ เราก็มาครับ เราก็มาที่ Reality Warping ใหม่ เราก็มาดูที่ธาตุน้ำครับ กดธาตุน้ำนะครับ เลือกที่ตัวละครวางนะครับ กดที่ริมูรุ กดตัวนี้ครับกูโทนี่นะครับ กดนะครับ เลือกตัวนี้ออรี่นะครับปึ๊บ แล้วก็กดที่ ตัวนารูโตะที่เราวางนารูโตะที่วางเราไม่ต้องอัพอ่ะโอเค อันเนี้ยนะครับธาตุน้ำของเราก็จะเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยเนี่ยครับธาตุพืชเราเสร็จแล้วอ่ะคราวนี้เราเหลือธาตุอะไร เราเหลือธาตุแสงถูกไหมครับอ่ะคราวนี้ธาตุแสงอ่ะอันเนี้ยเราก็กด cancel ออกนะครับอ่ะเดี๋ยวเรารอ cooldown เราก็กด warping เหมือนเดิมครับ เราก็มาที่ธาตุแสงนะครับ เราก็มากดที่นารูโตะวางนะครับ แล้วก็มากด skill นี้ มากดกูโตนี่ กดกินเพื่อนตัวเองนะครับ แล้วก็กินนารูโตะเหมือนเดิมปึ้งอ่ะคราวนี้นะครับน้องๆ skill ตัวเนี้ยนะครับ เห็นไหมครับธาตุแสงเต็มละนะครับนี่ทุกทุกธาตุเต็มละ คราวนี้ครับเรามาดูตัวที่เป็นธาตุมืดนิดนึงครับอ่ะธาตุมืดยังขาดนะครับอ่ะเรามาดูคราวนี้ธาตุมืดยังขาดใช่ไหมครับอ่ะคราวนี้วิธีการทำเหมือนเดิมครับ แต่จะบอกน้องๆว่าเราสามารถวางตัวละครก่อนได้แล้วมาเลือกได้อ่ะคราวนี้เราขาดธาตุมืดนะครับ เราก็กดที่ธาตุมืด กดที่ตัวละครของเราวางครับ ตัวละครของเราจะเป็นธาตุมืด เราก็กดที่ริโมรุครับ เหมือนเดิมครับ คลิกคูโทนี่นะครับ แล้วก็อ่าอารีนะครับ กดนารูโตะ กดกินนารูโตะนะครับ อ่าคราวนี้เรามาดู skill crafting เห็นไหมครับ ไฟ น้ำ พืช แสง มืด ครบแล้ว คราวนี้นะครับ เราก็มาดูว่าแต่ละร่างนะครับ แต่ละร่างมันต้องการส่วนผสมของอะไรบ้าง อย่างตัวเนี้ยนะครับ เสร็จแล้วเรากดได้เลย อ่ะ คราวนี้เสร็จแล้วครับ มันก็จะเปิดฟอร์ม Ultimate Unlock แล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดู skill crafting ต่อนะครับ skill เราจำเป็นที่จะต้อง craft ออกมาใช้งานนะครับ skill ถึงจะออกมาเพื่อเปิดโหมดลับของตัวริโมรุนะครับ ร่าง True Dragon อ่ะ คราวนี้นะครับ เรามาดู เห็นไหมครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เรามาดูเฟย่าครับ มันต้องการอะไรครับ เนี่ย เนี่ยนะครับ มันต้องการของอิฟิตกับโอดีนนะครับ อ่ะ เรามาดูครับ ตัวนี้โอดีนนะครับกับ ตัวนี้เลย อ่ะ เรากด อ่า เห็นไหมครับ เปิดโหมด Advanced Unlock แล้วนะครับ อ่ะ คราวนี้เราก็มากดโอดีนต่อ อ่ะ เห็นไหมครับ เปิดโหมด Advanced Unlock เหมือนกันนะครับ อ่ะ คราวนี้เหลือ skill ตัวไหนบ้าง อ่ะ คราวนี้เรามาเหลือ skill ตัวนี้นะครับสกุโยมินะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับอามาเทราสุแล้วก็นิกนะครับ เราก็มากดตัวอามาเทราสุอ่ะเห็นไหมครับ Unlock Mode ของเขามา แล้วก็ปลดนิกขึ้นมานะครับ นิกก็จะทำการปลดล็อกทันทีเห็นไหมครับน้องๆ อ่ะคราวนี้นะครับน้องๆเห็นไหมเหลือตัวอะไรบ้าง อ่ะคราวนี้เราจะมาดูตัวนี้ครับ นี่เชอร่าครับ ตัวเนี้ยมันก็จะผสมของโอดีน โอดีนเราไปแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะมาดูที่ไก่อาอ่ะแล้วก็คลิกที่ไก่อาไก่อาก็จะทำการปลดล็อกครับ อ่า พอไก่อาปลดล็อกเสร็จแล้วเรามาดูครับ ยังเหลือส่วนไหนบ้าง อ่ะ คราวนี้ครบหมดทุกอย่างแล้วเห็นไหมครับน้องๆ คราวนี้เราก็มาไล่เปิดโหมดเลย อ่ะเห็นไหมครับ skill ของตัว เห็นไหมครับ skill ของตัวริมูรุเองขึ้นมาเต็มเลยครับ นี่ตอนนี้พอเราปลดล็อก skill ต่างๆ อ่ะคราวนี้เราก็กดปลดล็อก skill เรื่อยๆครับน้องๆ เนี่ยนะครับปลดล็อก skill เรื่อยๆ อ่ะเห็นไหมครับมันจะโผล่ขึ้นมา เราก็ มากดนี่เห็นไหมครับไปเรื่อยๆครับน้องๆ อันไหนที่มีเครื่องหมายตัวนี้อ่าเพยาขาดเนี่ย ตัวนี้นะครับอ่ากดเนี่ยครับ นี่เห็นไหมครับเราก็กดครับ เราก็จะเปลี่ยน skill crafting มาเรื่อยๆอ่ะคราวนี้ตัวนี้ขาด โอ ดี อ่ะกดไปครับ พยายามให้มันปลดล็อกทุกอันนะครับอ่ะคราวนี้เห็นไหมครับ น้องๆเห็น skill ไหมเต็มไปหมดครับ นี่ Perfect Shield อ่ะกด เชอร่านะครับอ่ะเห็นไหมครับ นี่ แล้วก็กด skill เห็นไหมครับ มันจะโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆ น้องๆต้องกดจนกว่ามันจะไม่ขึ้นนะครับ จนกว่าจะมี skill โผล่เข้ามาด้านล่าง อ่ะกด skill crafting อ่ะคราวนี้นะครับ นี่เลยอาชโทสขึ้นมาแล้วครับน่าอาชโทสขึ้นมาแล้วนะครับ ตัวเนี้ยก็คือ skill ที่เราจำเป็นที่จะต้องกดเพื่อเปิดโหมด Secret แบบเต็มระบบก็คือทุก passive พร้อมทำงาน อ่ะพอเรากดตัวเนี้ย อ่ะเห็นไหมครับ มันยังมีอีกใช่ไหมแล้วกดไปเลย อ่ะเอาออกให้หมด เนี่ย อย่างเงี้ยครับเราถ้ามันหมดแล้วมันจะนะครับ มันจะไม่สามารถกดแล้วเลือกเข้าไปข้างในได้ คราวนี้เราจะเปิดโหมดตัวนี้เลยครับ นี่ นี่นะครับ กดเลยครับ a s t o s นะครับ อ่ะเห็นไหมครับน้องๆ damage จะพุ่งขึ้นเลยครับ สังเกต damage นะครับ เห็นไหมครับ แล้วนะครับ ตัวของริมูรุเองจะกลืนกินทุกตัวที่อยู่ในวงเห็นไหมครับ ตัวเงินของเราหาย แล้วเหลือแค่ริมูรุเอง นะครับ ก็ ประมาณนี้แหละครับ ซึ่ง damage จะ burn ขึ้นเรื่อยๆ แล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะ summon ร่างออกมา นี่เห็นไหมครับ summon ออกมาเต็มไปหมดเลยครับ นี่คือนะครับ passive ลับของตัวละครระดับ godly อย่างริมูรุครับ ซึ่งนะครับทำ damage แบบ สุดโต่งมากนะครับ ก็ถามว่าเป็นตัวละครที่เหมาะกับการ เอ เอฟ เค in ไหมไม่เหมาะครับ เพราะว่าจำเป็นที่จะเหมาะกับการเล่นมือเท่านั้นนะครับน้องๆ ก็หากน้องๆไม่ได้นำตัวละครมาก็ใช้วิธีการนี้นะครับในการเปิดโหมดลับนะครับ หรือโหมด True Dragon ของนะครับ True Dragon Form นะครับของริมูรุหรือ Passive Secret นะครับ ก็ ขอบคุณน้องๆทุกคนครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆทุกคนละกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยละกันนะครับ ก็หากสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ